จากเหตุการณ์ที่ชาวบ้านขุดพบหัวกระโหลกมนุษย์พร้อมด้วยซี่โครงแขนขาเป็นฟอสซิลในพื้นที่นาจำนวน สิบเจ็ด ไร่ รวมไปถึงยังมีวัตถุโบราณภาชนะดินเผา เครื่องมือหินและเครื่องประดับกระดูก หรืองาช้าง หลุมศพ ขวานสำริดจำนวนมาก และได้มีการเก็บของโบราณนี้ไว้ที่บ้านของตัวเอง ซึ่งทางนักโบราณคดีและเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรได้เข้าไปตรวจสอบของโบราณรวมถึงกระดูกที่ขุดพบนั้นเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์อายุกว่า สามพัน ปีค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะปัดอยู่หน้าบ้านโบราณหลังนี้แล้วนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่มีกระดูกของคนโบราณโบราณ รวมถึงสิ่งของมากมายอยู่ในบ้านหลังนี้ เราจะไปเจอกับเจ้าของบ้านนะคะ ก็คือคุณอาสมเกียรตินะคะ บ้านในลักษณะจะเป็นบ้านโบราณนะคะคุณผู้ชมเป็นบ้านไม้ ข้างในเห็นบอกว่าจะมี พวกกระดูกโบราณ รวมถึงเรื่องราวอาถรรพ์ที่คุณอาวันนี้จะเล่าให้เราฟังนะคะ ค่ะอาสวัสดีอีกครั้งค่ะอาค่ะ
สวัสดีครับ
อาค่ะเห็นบอกว่าที่บ้านอานี่คือเป็นบ้านโบราณที่มีของที่เป็นโบราณโบราณไล่ตั้งแต่กระดูกคนเอ่ยซากฟอสซิลต่างๆเอ่ย
ครับ
อยู่มากี่ปีแล้วคะอาค่ะ
อ๋อ อยู่มาหลายปีแล้วครับ
อ๋อ
ก็แต่เพิ่งเจอ หกสอง
อ๋อเจอประมาณหกสอง
ครับ
แล้วอยู่ๆแบบมันไปเจอได้ยังไงหรือว่ามีลางอะไรให้อาแบบ
อ๋อลอกไอ้นั่นครับ เอ่อ ลอกหน้าดิน พอพอลอกมาปุ๊บก็เจอกระดูกพวกอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
เพราะว่ากระดูก พวกกระดูก พวกขวานหิน อะไรเงี้ยนะ พวกถ้วยชามเงี้ย เขาเอาไปปุ๊บ เขาไปตามกลับมาให้มาคืนผมที่บ้านหมด
เหรอ
<chuckles>
โอ้โหแล้วอันนี้เนี่ยเรายืนอยู่ตรงหน้าห้องนี้คือเป็นห้องอะไรคะอา
อ๋อ เก็บพวกถ้วยชาม พวกข้าวของกระดูกอยู่บนบ้านครับ
ค่ะ แล้วมีคนเขามาดูให้ไหมว่าเป็นสมัยไหนอะ
อ๋อ เขามาแล้ว เที่ยวหนึ่งก็ว่า สามพัน ปี
โห เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูข้างในกันคุณผู้ชมเก็บไว้ในห้องนี้ด้วยล็อกกุญแจอย่างดีจ้ะคุณ
<chuckles> อา
โห ในนี้มีอะไรบ้างอะคะ
มีเป็น เป็นกะโหลกฟอสซิลที่กลายเป็นหินแล้ว เป็นอะไรแล้ว ก็มีพวกถ้วยชามกระเบื้อง อะไรอย่างเงี้ย ผมเก็บมาหมด
ค่ะแล้วอย่างอย่างอันนี้คือเป็นฟอสซิลเหรอคะ
ฟอสซิลครับ เป็นพวกกะโหลกพวกอะไร
ถ้าอย่างถ้วยชามเนี่ยเขาจะมาเป็นเป็นดินติดมากับตัวตัวถ้วยชามแต่พอเอามาเอาดินออกแล้วมันจะเป็นลักษณะก็คือ
ขาหม้อ สามขา
อารู้ได้ไงว่ามันเป็นขาหม้อ
<chuckles> ก็เขามาบอกไว้ว่าเป็นขาหม้อ
อ๋อ
<clears throat>
คือทางทางผู้เชี่ยวชาญเขามาดูแล้วใช่ไหมอะ
อาครับผม
โหสักกี่ชิ้นคะตอนนั้นตอนแรกที่เจอเนี่ยคือเจอเป็นลักษณะยังไงอะ
ผมเดินเก็บกระดูกอย่างเดียว แล้วก็เจอถ้วยเจอเท้าเก็บมาอะไรมา อย่างงี้
ค่ะ
ก็เก็บมาเรื่อย
เออ
นี่พอก็เห็นกระดูกโผล่มาจากดินหน่อยแล้วขุดเตาะตาม ตามไปล่าง
จ้ะ
ตามล่างไป
อ๋ออันนี้คือหม้อคือเครื่องแบบว่าถ้วยชามนี่คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นจริงๆเนี่ยที่อาว่าคือเจอกระดูกคุณผู้ชม
ครับ อากระดูก
กระดูกที่ว่านี่เป็นแบบกระดูกแบบทั่วไปเหรอคะอาสัตว์อย่างเงี้ยเหรอคะ
โอ้ กระดูกคนล้วน ๆเลยครับ
ฮะ โอ้
กระดูกคนล้วนๆเลย
เอางี้คุณผู้ชมคือที่ของอาเนี่ยมันเป็นเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่อะอาได้ประมาณ
สิบเจ็ดไร่
สิบเจ็ดไร่แล้วก็ลอกหน้าดินเนี่ยทั้งหมดกี่ไร่ตอนนั้น
ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อทั้งหมดเลย
ครับ
อ๋อแล้วแล้วตอนที่เอ่อผู้เชี่ยวชาญเขามาดูให้อ่ะเขาสันนิษฐานว่าตรงเนี้ยเคยเป็นอะไรมาก่อนไหม
เขาบอกว่าเป็นอะไรอะมันเพิ่งหินใหม่อะยุคหินใหม่
แล้วคือทุกอย่างก็คือจะเจออยู่ตรงเนี้ยที่ของอาใกล้ๆกันเคยเจอไหมคะ
ก็ ไม่มีอะ
มีเฉพาะตรงเนี้ยเหรอ
ครับมีที่นากับที่บ้านเนี่ย
อันเนี้ยคือห้องเนี้ยคือส่วนหนึ่งเท่านั้นคุณผู้ชมที่เราจะเห็นก็คือมีพวกหินพวก
ครับ นั่นแหละ
หม้อพวกฟอสซิลต่างๆมีคนเคยมาขอไปบ้างไหมอะ
นั่นแหละ มีก็เอากลับคืนมาหมด
อ๋อ
เพราะเขาไปตามมา
เขาไปตาม เขาไปตามยังไม่พอเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูอีกที่หนึ่งที่
<laughs> อ่าครับ
บนห้องอันนั้นคือเป็นเป็นเรือนใหญ่ใช่ไหมคะตรงนั้นก็จะมี
ครับ ครับครับ
จุดที่บอกอาบอกว่ามีโครงกระดูกอยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนอันนี้เป็นห้องแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะไปเข้าขึ้นบนกันดีกว่า
ครับ ครับ
คุณผู้ชมก่อนที่จะเข้าไปเอาว่าอยากให้ดูอันนี้นิดนึง
นี่นี่ฟอสซิลหัวงูครับเนี่ยมีเกล็ดมีลิ้นมีกรามมีกระดูกติดข้างหลังมีหมด
ค่ะ คือคือตอนขุดเจออ่ะเจอแบบยัง
แบบเขาขึ้นมาขึ้นมาครึ่งครับ
และลักษณะคือมีเกล็ดนี่ไงเข้ามาดูใกล้
อ่า มีเกล็ดแล้วมีลิ้นเนี่ยลิ้นตวัดกรามเขามีเนี่ยมีตาเนี่ย
ๆค่ะ ค่ะถ้าเป็นกระดูกงูนี่คือสมัยก่อนนี่งูตัวใหญ่มากเลยเนาะอ่ะเนาะ
นะครับ
โหแล้วค่อนข้างสมบูรณ์
โน่นโน่นโน่นก็เป็นแบบกะโหลกคนนะครับนี่จะเป็นฟอสซิลจะเป็นหินแล้ว
หืม
นี่แหละกะโหลกคน
เนี่ยเหรออ่ะ
ไม่ใช่ก้อนดินนะ
คือเป็นกระดูกของคนที่เป็นแบบเหมือน
เป็นกะโหลกอ่ะ
กะโหลกแล้วแบบทับถมจนมันกลายเป็นหินแล้วก็เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนไปก็ลักษณะมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจนกลายเป็นคน
ครับ อ่าเพราะว่าเดี๋ยวในห้องมีไล่ทุกยุคเลยแบบว่าพอเริ่มเป็นพอเริ่มเป็นแล้วยันเป็นเลยอ่ะมี
อ๋อ
มีไล่ยุคกันมาเลย
มีไล่ยุคอีกอันนี้คือข้างนอกแค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มคุณผู้ชมเราพาดูจากฟอสซิลแบบเบาๆก่อนเดี๋ยวอาเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูข้างใน
<laughs> ครับ
แล้วอาก็อยู่ที่นี่ด้วย
อยู่ครับ
คุณผู้ชมค่ะเราเข้ามาถึงห้องที่อาบอกว่ารวบรวมฟอสซิลแล้วก็กระโหลกมนุษย์หลากหลายยุคคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตให้อาแนะนำนิดนึงค่ะตรงไหนก่อนดี
อ่า อ่าครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเริ่มเป็นแล้วกรามจะเป็นหินก่อนนะครับ
ค่ะ
เนี่ยกรามเป็นหินแล้วนะ
ค่ะ
เนี่ยทีแรกแล้วเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วมาเป็นกรามเป็นหิน
ค่ะ
กรามเป็นหินก็เริ่มเป็นฟอสซิล
ค่ะ
เนี่ยเป็นฟอสซิลแล้วกลายเป็นหินแล้ว
ค่ะ ส่วนใหญ่ที่จะเจอก็คือจะเป็นกระโหลกซะเยอะเหรอคะอา
กระโหลกเยอะครับ
อืม
เพราะว่า กระดูกแบบผมเอามาเป็นชิ้นหมด
อาเคยนับไหมว่ากระโหลกที่อ่ะเฉพาะที่ห้องนี้ดีกว่าอาอาเก็บไว้กี่กี่กระโหลกคะ
โอ้โห สามสิบไม่อยู่เยอะ
สามสิบไม่อยู่อ๋ออ่ะส่วนหนูก็ใช่
ท้ายหมดอะ
ตรงทั้งหมดเลยอยู่ในตะกร้าอยู่ในอะไรต่างๆอันนี้ใช่ไหมคะอ่ะ
ครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาเป็นฟอสซิลหมดแล้วเนี่ยครับ นะครับ มีกระดูกติดข้างหลังทั้งนั้นแหละเนี่ย
อ๋อแล้วส่วนนี้ก็จะเป็นพวกฟัน
เพื่อควันเพื่ออะไรครับ
พวกฟันเนี่ยพวกฟันนี่เห็นมันแบบเหมือนกรามฟันอยู่เลยอันนี้
อ่า อ่า
อันไหนสมบูรณ์ที่สุดคะอ่ะ
สมบูรณ์นี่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 ตาเขาสองข้างเลย
ลูกตา
นี่จมูกเขา
ค่ะ
นี่ปากช่วงล่างนี่คือซี่โครงเนี่ยเรามาไม่ได้
ค่ะ
มาได้เป็นชิ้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 นผมรวมหมด
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าใส่กระสอบรวมมาเลย
อ๋อมันรวมมาหมดมีฟันอยู่ไหมคะอ่ะ
<laughs> อ๋อ
มีนี่ไงข้างล่างเนี่ย
มีเนี่ยครับเนี่ย เนี่ย
ข้างล่างมีฟันอยู่ประมาณกี่ปีคะอ่ะ
สามพันครับ
สามพันปีโดยประมาณ
ครับ
อาหารจริงๆแล้วตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าขุดเจอเฉพาะตรงเนี้ยมันหมายความว่าตรงเนี้ยเคยเป็นแบบสถานที่ที่เขาเป็นที่อยู่หรืออะไรตามตามความคิดของอาหรือว่าเป็นสุสานหรือเป็น
ก็ ผม ผมคิดว่าไอ้นั่นครับไอ้ แบบมันเป็นทะเลหรืออะไรเงี้ยแบบแผ่นดินขึ้นใหม่อ่ะ
อืม อ่า
นี่เขาก็มีคนมาอยู่อะไรเงี้ย
ค่ะ
มาอยู่เป็นเมืองเป็นชุมชนอะไรเงี้ย
อ๋อก็มีการล้มหายตายจากไปก็ตามปกติของคน
ครับ นั่นแหละ
คือนอกจากเราพามาดูบนห้องอาที่เก็บเรื่องของวัตถุโบราณต่างๆพวกจานชามถ้วยโบราณนะคะแล้วก็พบโครงกระดูกมนุษย์มีเครื่องมือด้วย
เนี่ยเครื่องมือ เนี่ยเครื่องมือเขาครับ
โอ้มีเหมือนลูกลูกดอกอ่ะคุณผู้ชมนี่มันเหมือนกระดูกสัตว์เนอะอ่ะเนาะ
ครับครับ
เอามาทำเป็นนี่เป็นเหมือนอาวุธ
เนี่ย เป็นอาวุธเขาครับ
อ๋อแบบนี้นี่
เพราะยุคนี้ไม่มีเหล็กเราเราเขา นอแรดแล้วก็ข่าวหม้อนะ
ตรงไหนอะคะ
นั่นนะ
เนี่ยเหรอคะ
ครับอันใหญ่นอแรด
อ๋อแต่มันเป็นหินไปแล้วนะคุณผู้ชมมันไม่ใช่เหมือนแบบมันไอ้นี่เป็นฟอสซิล
อ่าเป็นฟอสซิล หัวหมีก็มีนะหัวหมีเป็นฟอสซิลเลยนะ
ไหน อันเนี้ยเหรออะ
ครับ
อู้หนักมากอันเนี้ยมีน้ำหนักมากคุณผู้ชม คือนอกจากเรื่องที่เราพามาเปิดบ้านอาเพื่อดูของโบราณแล้วนะคะยังมีเรื่องราวอาถรรพ์ที่อาบอกว่าคือมันเป็นเรื่องที่แปลกอะ
อ่า นั่นทีแรกเลยปุ๊บอะผมไม่ได้สนใจหรอกรถมันลอกหน้าดินเขาก็เอาเนี่ยไปนะครับเนี่ยเอากระดูกชิ้นเนี้ยไป
ค่ะ
แล้วพอนั้นปุ๊บตอนเช้าขอให้เอามาคืน
ค่ะ
เขามาคืนที่บ้าน
อืม
ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรละ นี่คนฟาดถนนนะกวาดนานปุ๊บเขาเอาถ้วยชามแตกๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาเอามาคืนนี่เขาบอกโดนบีบคอให้มาคืนที่บ้าน
มาคืนที่เนี่ยเหรอเฉพาะที่นี่เลยใช่ไหม
ขา ให้มาคืนที่บ้าน
โอ้
นี่ผมออกไปดูโอ้กระดูกเยอะผมบอกอ่ะเดี๋ยวเก็บขึ้นมาทำบุญใหญ่ให้
ค่ะ อืม
ผมก็เดินเก็บเรื่อย
อืม
ก็ได้เลย
ค่ะอ่าส่วนตัวคือเหมือนกับว่า ถ้าฟังดูแล้วเหมือนกับ ทุกอย่างที่อาขุดเจอในที่ดินของอาเหมือนเขาไม่อยากไปไหน
ครับ ก็เนี่ยเพื่อนผมก็เนี่ยเอาไปเนี่ยชุดเนี้ย
ค่ะ
เนี่ยมากินยาตายชุดเนี้ย
ฮะ
ชุดเนี้ย
เพื่อนอานี่คือ
เขามาทุกวันเนี่ยมา คุยกันทุกวันเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยเขาเขาขอขุดเองก็ได้เนี่ย
อ่า
ได้ นี่ฝ่านเขาคอมไปเล่มหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าอีกเล่มหนึ่งผมไม่รู้ว่าไปตอนไหน
อืม
ตอนเมียเขาเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ
พอตอนเช้าเมียผัวกินยาตายตอนบ่ายเมียมาส่งเลย
หมายถึงไอ้พวกเนี้ยเหรอ
ครับ
เมียเขาพูดว่าอะไรคะ
เมียเขาบอกน่ากลัวจะไม่ดีอะไรเงี้ย
หมายถึงว่าของพวกนี้ใช่ไหมที่สามีเขาเก็บไว้
นั่นแหละ นั่นแหละ
อ๋อ
ต้องเอามาคืน
สรุปก็คือของทุกอย่างที่อยู่ในที่ดินอาก็จะกลับมาคืนทั้งหมดอยู่ที่นี่
ครับครับ
โดยที่อาเป็นผู้ครอบครองทั้งหมด
ครับ
คุณผู้ชมค่ะเราพามาดูหม้อหม้อหนึ่งที่อาบอกว่าหม้อเนี้ยมีเด็กอยู่ในหม้อ อ่ะ
ครับครับเนี่ยเลยครับ
อาเนี่ยเหรอคะอา
เดี๋ยวเขาจะนอนกอดหม้ออยู่เนี่ยแบบแล้วหม้อเนี่ยมีศพเด็กอยู่ข้างในครับมีมีกะโหลกอยู่ในหม้อนะครับ
ค่ะ อ๋อมีกะโหลกในหม้อ อันนี้คือแบบว่ามันแบบมีเป็นความเชื่ออะไรของ
นะครับ อ่าเนี่ย
สมัยโบราณใช่ไหมอา
นั่นแหละครับผมเขานอนกอดหม้ออยู่ครับ
แล้วอันนี้คือเป็นชิ้นส่วนอะไรบ้างคะอาที่เรามองเห็นจากข้างนอก
นี่นี่ก็มี แขนแขนก็นอนกอดหม้ออยู่ครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ช่วงขาก็ชำรุดไปมั่งเนี่ย
อ๋อ
สะโพกอ่ะ
อันนี้ตอนที่อาเจอคือมาทั้งหม้อ
มาทั้งหม้อเลยมาทั้งยังแบบยกยวงมาเลยผมเอามาท่อนนึง
อ๋อ เอออาตั้งแต่อาดูแลที่นี่มาเคยเจออะไรไหม
เขาเขาไม่มากวนนะ
ค่ะ
เขาไม่ไม่มีอ่ะคนอื่นเขาฝันเห็นนู่นเห็นนี่แต่ผมไม่ฝัน เห็นเป็นรูปร่างคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเป็นคนโบราณอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ผมอยู่กับเขาอยู่แล้วมันมาเข้าฝันหรอก
เป็นความเชื่อนะคะคุณผู้ชมเรื่องนี้ อาหารแล้วตรงนี้เนี่ยที่เราเก็บไว้คือเป็นส่วนหนึ่งค่ะมีการแบบเหมือนทำบุญอะไรตามความเชื่อของอาด้วยไหมคะอาเชื่อว่าแบบเหมือนเขายังอยู่แถวนี้เหรอคะหรือว่าไง
ก็ ก็ยังอยู่ยังเวียนอยู่ตามนี้
อืมแล้วต้องมีทำบุญมีอะไรไหมคะ
ก็มีก็เดี๋ยวเนี่ยพอหน้าปุ๊บจะทำบุญใหญ่เพราะตอนนี้ยังขึ้นไม่จบ
ค่ะ อื
<laughs> ต้องรอให้จบก่อนเพราะ
ม อาเคยขุดไปมากกว่านี้ไหมยังมีอีกไหมอาสันนิษฐานนะ
มีมันมียังมีอีก
อืม
เพราะตอนนี้ก็ทำการขุดอยู่แต่ว่าไม่ให้ใครยังไม่ให้ใครดู
อ๋ออาค่ะของมากมายขนาดนี้อาเก็บไว้คนเดียวมันก็คงจะไม่ได้มีคนเข้ามาศึกษาเรื่องราวทั้งหมดอามีแผนที่จะทำอะไรต่อจากนี้คะ
ก็จะทำวิทยภัณฑ์ไว้นักเรียนศึกษากันครับเพราะนักเรียนเขามาศึกษากันเรื่อยเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้สูญหายไปเพราะมันมีของเก่าอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
นี่ก็อยากจะทำต่อไปให้เขาดูให้เขาชมกัน
ค่ะ
จะเปิดเป็นวิทยภัณฑ์ครับ
ทีนี้ถ้าใครอยากจะแวะมาโทรมาสอบถามอาได้ไหม
ได้ครับ
ค่ะเบอร์อะไรคะ
เพราะ ศูนย์แปดแปด
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งแปดแปดเก้าแปดหนึ่ง
โทรมาได้มาหาอาสมเกียรติว่าแบบ
ครับเพราะผมเปิดให้ดูตลอดนะครับ
ไม่ได้ห่วงอะไรเลยอืม
ไม่ได้ห่วงเลย เพราะว่าเราใจเรามาทางนี้แล้วคือว่าเออมาเขาชม
อยาก
มืดค่ำไงผมก็เปิดให้ดู
อ๋อเปิดให้ดูเนาะ
เพราะเขามาไกลไง
เออก็ฝากถึงคนที่แวะเข้ามาดูแล้วกันเนาะเป็นช่วงเวลาให้อาได้พักผ่อนด้วยนะ
เออ ไม่เป็นไรก็
เออ
บางทีเขามาไกลอย่างเงี้ยมาจาก แถวไอ้ราชบุรีอย่างเงี้ยมาปุ๊บ
ค่ะ
มันมืดเลยอะ
เออ
ไม่เปิดให้เขาดูก็เขาก็อะไรอยู่
อากลัวคนเอาของไปไหม
ผมไม่กลัวพอไปเดี๋ยวกลับ
อ๋อโอเคงั้นเข้าใจตรงกันเออ
เดี๋ยวไม่คุ้มค่าน้ำมันเดี๋ยวไม่คุ้มค่าน้ำมัน
เข้าใจตรงกันนะคะว่าคนที่มาก็ดูแล้วก็ฟังประวัติจากที่อาเล่าแล้วกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณอามากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลุยทุกที่เลยจ้า